อืม
อันนี้ก็คือมันมัดอะไร คนส้น
ถุงพลาสติกติด ครับสวัสดีครับอ้าว พอดี ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จมาปุ๊บก็ลุยงานต่อเลย ไม่รอช้า ไม่รอช้าครับ บรรยากาศเป็นใจแล้วก็รีบพ่น เดี๋ยว มันจะไม่ได้มันจะไม่เป็นใจ เข้าไปไหนช่างสิง
ใช่
เจตินนะ
กรุงเทพครับ
เจตินครับไปกรุงเทพอ่ะ
ครับสมุทรปราการ
ไปสมุทรปราการไปเอาแมคโครป่ะ
นะครับ
อ๋อ
อันนี้ครู
ไปเอาแมคโครสมุทรปราการ
ครับ
ตีเปล่าไปสมุทรปราการไปเอาแมคโคร
ครับ คุณว่าจัง
อืม
คุณว่าไปกรุงเทพก่อน ไปทางไหนครับสมุทรปราการ
อืม สมุทรปราการที่ไหนอยู่กรุงเทพ
ที่ ไปทางไหนสิ
อืม
ผมเห็นเพิ่นว่าสมุทรปราการ
สมุทรปราการมันนู่นมันอยู่ไปทางไงนู่นนู่นไปทางภาคใต้นู่นสมุทรปราการนู่น ไปทางเพชรบุรีนู่น นั่นแหละ
มันคือว่าจังซั่น
เออ กรุงเทพกับกรุงเทพนู่นสนามหลวงนู่นกรุงเทพ
แต่บ่ฮู้นำเขาดอก
เออ
เขาบอกกันเถอะบอกตามเพิ่น
อืม ไปรับแมคโครที่สมุทรปราการ ช่างสิงห์ก็ ปิดกระดาษ พ่นสีจริง พ่นสีหลังคาน้ำเงินแก้ว เออพ่นสีน้ำเงินแก้ว
บ่รู้จริงเลย
พ่นบนหลังคาครับ ขึ้นไปบนหลังคาก่อนเนาะข้างล่างมันง่ายเนาะ ข้างล่างมันไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ก็ปิดกระดาษเสร็จเรียบร้อย ไปไหนอ่ะ จะไปไหน
หากระดาษครับ
กระดาษกาวมันหมดแล้ว
นี่จังได๋สิเด้
โอ้ยฮะ
นี่จังได
พอแล้ว เบิดแล้วก็บ่ต้องปิดแล้วเนาะ พ่นพ่นก็ไป
นี่จังได
ขนาด ตอนหาซื้อรถเนาะเขายังพ่นนั้นจะเต็มเลยเนาะ พ่นไว้ขนาดในคอนโซลนะ นั่นแหละพ่นสีอ่ะ นี่ครับ เราก็จะลงสีจริงแล้วนะครับ เอา สายลมก็ไม่ได้เอามา กาพ่นสีก็ไม่ได้เอามา ตาย
ก็ว่ามันคึมๆมามัน
โอ้
ว่าสิบ่ได้พ่นก็บ่มาแล้ว
ย อืม ว่าพ่นที่เฮ็ดหยัง เก็บอันนั้นมาบ่ เก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยบ่
ก็ว่าสิพ่นเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวไปเอามาเข้าเดี๋ยว
เออ พ่นรถให้เจ้าของมาได้ยิ้มแหน่
ไปพ่น นี่ มีโอกาสก็พ่นเลย
เออเจ้าของมาจะได้ยิ้มหน่อย ว่าได้พ่นสีจริงแล้วเจ้าของมาดีใจปานเด็กหน่อย ได้พ่นสีจริงแล้วได้พ่นสีจริงแล้วเย่เย่เย่ นะแล้วกันกันไว้ไป แล้วก็ต้องเสียเวลาไปเอากาอีกเนาะกากับสายลม วนแล้วครับอ่ะวนแล้วจะเอายังไงดีจะเอายังไงดี วนแล้วช่างสิงห์ จะพ่นหรือไม่พ่นถ้าพ่นปุ๊บก็เสร็จไว ถ้าไม่พ่นก็ไกลอยู่
มันจะพ่นเอง
จะ เอาไงดีเอาไงดีเอา อ่ะ
พ่น พ่นแล้วก็มาตัดสีมุกทีหลัง
นะ จากแล้วผมบ่ฮู้เนาะ เฮ็ดเขาเฮ็ดจังใดล่ะ พ่นอะไรก่อนพ่นสีบอลเนาะ
ครับสีบอล
สีบอลพ่นบนหัวหรือพ่นข้างล่าง
บนหัวครับ สีบอลสีน้ำเงินเขียว
เอาทางไหนก่อน
ยกทางร้านมามันเปิดประตูได้ปะ
ฮะ
ทางร้านมาเปิดประตูบ่ได้
ไม่ได้ดอก ได้
ฮะ
ก็เอาหน้าร้านกระเถิบไปนู่นแล้วก็ค่อยเปิดหน้าออกมาเลยเนาะ
ปิดเป็นสีก่อน
อ่าปิดไว้ก่อน
แล้วก็พ่นก่อน
พ่นก่อน
พ่นทั้งทึ่งก่อน
นั่นแหละ พ่นข้างบนให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ค่อยเปิดประตูพ่น ใช่ไหม อืม
เดี๋ยวผมความร่มก่อน ผมร่มกับหัวได้เลย
รั่วอะไร
ลมมันออก
มันออกก็มันออกก็ช่างมัน
มันมัน มันออก มันออกอยู่แต่ว่ามันอันนั่นน่ะ
อืม
ลมมันไม่พอพ่น ทำไง ลมมันออกตรงนี้
ก็ถ้าเราเราเราไม่เสียบไว้ดิมันก็ไม่ออกแล้ว
มันออกตัวนี้มันเสียงสองอัน
อืม
เราไปซื้อมา เฮ็ดจังได เอาผ้าอุดตัวนี้ตีเข้าไปนะ อันนี้ผมตีเข้าไปนะแต่ว่า มันมันฟิวคือเขานะมันบ่มีขาด
เดี๋ยวเรามารอลุ้นครับตอนพ่นสีจริงกันครับผม ปิดกระดาษเรียบร้อย ครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ